วันนี้เราจะมาแนะนำ เพื่อนๆคนที่เพื่อนๆพี่ๆคนที่เชื่อมเหล็ก มือใหม่นะครับ ที่หัดเชื่อมเหล็ก เชื่อมงานแล้วมีอาการเจ็บตาหรือแสบตานะครับ ผมก็จะมีวิธี การที่จะทำให้ อาการของการแสบตานี้ เราผ่านไปได้ภายในหนึ่งคืนนะครับ ตื่นเช้ามาก็จะ เหมือนหายเลยครับ ไม่มีการแสบตาเลยนะครับ ก็จะมีวิธีที่ผมใช้นะครับ ก็จะมี พอเวลาตกเย็นมานะครับ หลังจากที่เราเชื่อมงานมานะครับ หลังจากที่เราเชื่อมงานมา ประมาณ หนึ่งทุ่ม สองทุ่มก็จะมีอาการแสบตานะครับ แสบตา ให้ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอายาล้างตานะครับ ของออฟซ่าหรือว่าน้ำยาล้างตาอะไรก็ได้นะครับ เอามาล้างก่อนนะครับ เบื้องต้น ทีนี้เวลา ดึกๆไปนะครับ ก็จะมีอาการแสบตาคล้ายๆกับ มี รถ สิบล้อเอาทรายมาใส่ตาเราเนี่ยนะครับ เป็นแสบตามากครับ จะเป็นระคายเคืองตามาก อา อาการแสบตานี้จะเกิดมาจากควันนะครับ ควันส่วนมาก เกิดมาจากควันนะครับ ควันของ ฝักฝักธูปเชื่อมนะครับ มันเข้าตานะครับ เราต้องป้องกันดีๆนะครับ เวลา เวลาเราเชื่อมงานเชื่อมอะไรครับ เราต้องป้องกันให้ดี ถ้ามันแสบตานะครับ กลางคืนเราก็เตรียมผ้าไว้หนึ่งผืนนะครับ ผ้าขนหนู แล้วก็ น้ำน้ำแข็งนะครับ เอาใส่กระติกไว้นะครับ เวลา เราแสบตามากๆ เราก็ เอา เอาผ้าชุบน้ำน้ำแข็งน้ำเย็นนะครับ มาโปะตาไว้นะครับ แล้วก็กินยาพารานะครับ กินยาพารา กินยาพารานะครับ กินยาพาราครับ แล้วพักผ่อนนะครับ พักผ่อน พยายามนอนให้หลับนะครับ พรุ่งนี้เช้ามาเราก็จะ ไม่มีอาการแสบตาเลยนะครับ น้ำตาเวลาเรานอนนี่มันจะมีน้ำตาออกมา ยิ่งน้ำตาออกมาเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ ระหว่างนอนก็เอา ผ้าชุบน้ำนะครับ โปะตาไว้ตลอดนะครับ โปะตาไว้ตลอดเลย นี่นะครับ นี่เป็นวิธีที่ผมใช้มานานแล้วครับ แต่ ให้เพื่อนๆพี่ๆให้ป้องกันนะครับ ใส่หน้ากาก พยายามหลีกเลี่ยงควันนะครับ มีพัดลม เอามาเป่ามาเป่าได้เอามาเป่าเลยครับ พัดลมเอามาเป่า เป่า ดวงตาเราต้องรักษาไว้ให้ดีนะครับ แล้วก็จะมีอีก หลายวิธีนะครับ ก็จะมีวิธี อีกอีกหนึ่งวิธีก็คือ ดื่มนมนะครับ ดื่มนมแล้วก็กินยา แล้วก็เอาผ้าชุบน้ำมาโปะตาก็นอนครับ นี่ก็หายเหมือนกันครับ นมจืดแล้วนะครับ แล้วก็มีวิธีการเอา วิกวิกนะครับ วิก ทาที่ใต้ตานะครับ ใต้ตา แล้วก็ด้านบนนะครับ ทา กินยาด้วยนะครับ กินยาเหมือนกัน กินยาพาราเหมือนกันครับ อันนั้นก็หายเหมือนกันครับ วิกจะทำให้เย็น แต่ยาหม่องไม่แนะนำนะครับ ยาหม่อง ไม่แนะนำให้เอามาใส่นะครับ เพราะว่ามันจะแสบตา แสบตากว่าเดิมอีกครับ ผมเคยลองนะครับ ครับ อันนี้ก็จะมีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมอาชีพหลักของผมก็เป็น อาชีพเชื่อมงานครับ เชื่อมเหล็ก เชื่อมรถพ่วง เชื่อมคอก คอกสูงรถนะครับ ก็ทำงานเกี่ยวกับเชื่อมนี้มาประมาณ ประสบการณ์ก็ประมาณ หลายปีแล้วหลาย ครับ อันนี้ผมก็มีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ มาบอก เพื่อให้พี่ๆเพื่อนๆได้เอาไปใช้กันนะครับ เผื่อใคร ทำงาน ดี ไอ วาย ครับ สาย ดี ไอ วาย ทำบ้านเอง ทำอะไรเองอย่างนี้ครับ เชื่อมงานเชื่อมอะไรครับ ต้องรู้ไว้นะครับ วิธีการแค่แก้ไขปัญหา ในช่วงเวลาที่มันแสบตามากๆ มันทรมานมากเลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่เข้ามา ติดตามรับชมกันครับ ขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ